Frey Today
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเฟย่าจะมาทำอะไรคะ ท
ทดลองน้ำแข็งค่ะ
ดลองน้ำแข็งนะคะ ทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ น้ำแข็งไต่เชือกใช่ไหมลูก อุปกรณ์ของเราก็มี กล่องเปล่า กล่องพลาสติกนะคะ มีน้ำแข็ง มีเชือก แล้วก็มี เกลือ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
น้
น้ำเปล่าใช่ไหมคะ อันดับแรกเลย น้องเฟย่าเทน้ำเปล่าลงในนี้ค่ะ เทเลย
ำมันหนักมาก
มันหนักมากอ่ะคุณแม่ช่วย มันหนักมากเลยอ่ะ
ไม่ไหว
ไม่ต้องจับก็ได้ค่ะ เอาวางไว้ในถาดเลยลูก เทน้ำเปล่าลงไปนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปน้องเฟย่าหยิบน้ำแข็งใส่กล่องน้ำนะคะ หยิบไปให้หมดเลยค่ะลูก หยิบลงไปเลย ให้หมดเลยค่ะ เย็นมือใช่ไหมคะ เทเลยก็ได้ค่ะลูก โอเค แล้วลูกเอาเชือกค่ะ เชือกวางลงไป เชือกวางลงไป เอาวางให้ทั่วๆค่ะ วางให้ทั่วๆนะคะ วางให้ทั่วๆอ่ะ ตักเกลือโรยลงไปค่ะ โรยลงไปเลย
มันจะเป็นชีส
โรยโรยโรยให้ทั่วค่ะ โรยลงไปเยอะๆเลยค่ะลูก ต่อไป นับ1 ถึง 10ค่ะ
3, 2,
1
2
3 4 5 6 7 8 9 10โอเคอ่ะหยิบเชือกขึ้นมาเลยค่ะ ดูซิว่าน้ำแข็งติดหรือยัง ว้าว น้ำแข็งติด เชือกขึ้นมาแล้วนะคะ ทิ้งไว้สักพักหน่อยสักพักหน่อย ดูซิค่อยๆจับขึ้นมาลูก โอ้โห ติดขึ้นมา2ก้อนนะคะ2ก้อน เพราะว่าน้องเฟย์ไปคนน้ำเกลือใช่ไหม
Oh no.
เขาไม่ให้คนนะคะลูก เขาไม่ให้คน นะคะ เพราะถ้าคนแล้วมันจะไม่ติดลูก โอเคค่ะ สำเร็จไหมคะ ถือว่าสำเร็จนะคะ โอเคมากินมีไฟกันก่อนค่ะ เย้
ติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ